สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระทางกฎหมายเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย วันนี้ดิฉันนางสาวสันสนีโสภามงคลค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวกนิกาแซ่ตั้ง เราสองคนจะรับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารทางราชการค่ะซึ่งในการติดต่อกับทางราชการนั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้และเพื่อความรวดเร็วในการติดต่อประสานงานกับทางราชการประชาชนจึงจำเป็นต้องมีข้อมูลรวมไปถึงแก้ไขปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากทางรัฐและทางเอกชนด้วยค่ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวดิฉันคิดว่า สิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เป็นเรื่องที่ประชาชนควรรู้ ซึ่งมีกฎหมายรองรับสิทธินี้ไว้ คือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าข้อมูลข่าวสารของราชการกันก่อนนะคะ ซึ่งคำนี้หมายความว่าข้อมูลข่าวสารนั้นต้องอยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเอกชนก็ตาม เช่น ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานของรัฐ ข้อมูลการที่รัฐจัดทำสัญญาให้สัมปทานกับเอกชน หรือข้อมูลในเชิงนโยบายและแผนพัฒนาประเทศเป็นต้นค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วประชาชนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันที่จะเข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานต่างๆของภาครัฐได้ รวมทั้งการคัดค้านการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่อาจส่งผลให้ตนเองเสียหาย ยกตัวอย่างเช่นค่ะ คุณผู้ฟังเป็นผู้ยื่นประมูลงานของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง คุณผู้ฟังก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้หน่วยงานนั้นเปิดเผยข้อมูลอันเกี่ยวกับการประมูลนั้น อันได้แก่ หลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไขงบประมาณต่างๆอันเป็นประโยชน์และสร้างความเข้าใจมากขึ้นหากคุณผู้ฟังจะเข้าประมูลงานนั้นค่ะ
ค่ะ ในกรณีที่หน่วยงานรัฐปฏิเสธไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนทราบ ประชาชนก็ยังคงมีสิทธิอุทธรณ์คำสั่งปฏิเสธไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารนั้น ภายใน สิบห้า วัน นับแต่ทราบคำสั่งไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารนั้น โดยยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ เรียกย่อๆว่า กขร หากหน่วยงานรัฐไม่แจ้งสิทธิอุทธรณ์คำสั่งให้ทราบมาก่อน ก็อาจขยายเวลายื่นอุทธรณ์ออกไปเป็นหนึ่งปี นับแต่มีคำสั่งไม่เปิดเผยข้อมูลนั้น โดยคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หรือเรียกย่อๆว่า กวช จะเป็นผู้วินิจฉัยอุทธรณ์นั้น คำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ให้ถือเป็นที่สุดค่ะ
ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ข้อมูลที่หน่วยงานทางราชการจะเปิดเผย ต้องไม่ไปกระทบส่วนได้ส่วนเสียของประชาชน หากเป็นเช่นนั้น ประชาชนคนใดผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็อาจมายื่นคำร้องคัดค้านได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการร้องคัดค้านนะคะ หากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนั้น ปฏิเสธรับคำร้องคัดค้าน ผู้คัดค้านก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้ ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งไม่รับคำคัดค้านนั้น ในกรณีเจ้าหน้าที่รัฐจะเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ยังไม่ได้จนกว่าจะล่วงเลยเวลายื่นอุทธรณ์ไปโดยไม่มีการยื่นอุทธรณ์ของผู้คัดค้าน และหากมีการยื่นอุทธรณ์ของผู้คัดค้าน ก็ต้องรอให้มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเสียก่อน ว่าให้เปิดเผยข้อมูลนั้นได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ฟังคงอยากทราบว่าคณะกรรมการสองชุดนี้ อันได้แก่ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการ หรือกขร กับคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หรือกวช เป็นใครกันบ้างนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ฟังคงอยากทราบว่า คณะกรรมการสองชุดนี้ อันได้แก่ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ หรือกขร กับคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หรือ กวช เป็นใครกันบ้างค่ะ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร หรือกขร ประกอบไปด้วย คณะอนุกรรมการแปดฝ่าย อันได้แก่หนึ่ง คณะอนุกรรมการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ และยกร่างอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้อง สอง คณะอนุกรรมการพิจารณาและให้ความเห็นเรื่องร้องเรียน สาม คณะอนุกรรมการส่งเสริมศึกษาวิจัย และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายข้อมูลข่าวสารของราชการ สี่ คณะอนุกรรมการตอบข้อหารือและวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้า คณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ เพื่อดำเนินการกรณีร้องเรียนให้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ โดยใช้อำนาจตามมาตรา สามสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อตรวจสอบข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานของรัฐค่ะ หก คณะอนุกรรมการตรวจสอบติดตามกำกับดูแล ให้คำปรึกษาและแนะนำในการปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ เจ็ด คณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ พิจารณาเรื่องการเผยแพร่ภาพข่าวเหยื่ออาชญากรรมของสื่อมวลชน และ แปด ค่ะ คณะอนุกรรมการศึกษาเรื่องยุทธศาสตร์ การป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
ค่ะ ส่วนคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หรือ กวช มีหน้าที่วินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลสื่อสารในด้านเศรษฐกิจและการคลังของประเทศ สอง ด้านต่างประเทศและความมั่นคงของประเทศ สาม ด้านสังคมและการบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมาย สี่ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ห้า ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อุตสาหกรรม และการเกษตรค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสิทธิ์ร้องเรียนหน่วยงานของรัฐ เมื่อหน่วยงานนั้นๆ ไม่จัดทำข้อมูลข่าวสารให้ตามข้อกำหนดหรือตามคำขอ หรือปฏิบัติงานล่าช้า และประการสุดท้ายค่ะ สิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล โดยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนี้ หมายถึงข้อมูลที่มีการระบุถึงข้อเท็จจริง ที่เป็นสิ่งที่บ่งชี้ความเป็นบุคคลนั้น ซึ่งจะแตกต่างกับข้อมูลข่าวสารทางราชการตรงที่ว่าข่าวสารส่วนบุคคลไม่สามารถเปิดเผยได้ หากบุคคลที่ข้อมูลกล่าว ที่ข้อมูลกล่าวถึงไม่อนุญาตค่ะ
ค่ะ และคุณศันสนีย์รู้ไหมคะว่า พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ มีหลักการที่ว่าเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้น หมายความว่าอย่างไรคะ
รู้สิคะ ก็หมายถึงข้อมูลข่าวสารของราชการโดยทั่วไปจะเปิดเผยให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลได้ เว้นแต่กรณีที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าไม่ต้องเปิดเผย เช่น ข้อมูลข่าวสารที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคง เศรษฐกิจของประเทศ จะเปิดเผยเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีค่ะ และสำหรับข้อมูลที่ส่งผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยเมื่อเวลาผ่านไปถึง เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุค่ะ
ค่ะ ไม่เพียงแต่เอกสารประวัติศาสตร์ที่เก็บอยู่ในหอจดหมายเหตุเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถดูข้อมูลได้อีกถึง สาม ช่องทาง โดยทางแรกคือทางราชกิจจานุเบกษาค่ะ ข้อมูลที่ลงประกาศนี้จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางองค์กร วิธีการดำเนินงาน กฎ ข้อบังคับต่างๆ ทางที่สอง คือทางสถานที่ที่หน่วยงานจัดเตรียมไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูด้วยตนเอง ข้อมูลประเภทนี้จะเกี่ยวกับหน่วยงาน แผนงาน โครงการ งบประมาณที่ใช้ในหน่วยงาน รวมถึงแบบสัญญาที่สำคัญของรัฐ เช่น สัญญาสัมปทาน สัญญาร่วมทุนกับเอกชนเพื่อจัดทำบริการสาธารณะ ข้อมูลที่หน่วยงานจัดไว้ให้นี้ไม่ต้องยื่นคำขอใดๆก็สามารถดูได้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนทางที่สามนะคะ ก็คือการยื่นคำขอดูข้อมูลด้วยตนเองที่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง การยื่นคำขอนี้นะคะ ต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นค่ะ ค่ะ โดยหากไม่รู้ว่าข้อมูลที่ต้องการเป็นของหน่วยงานใด สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน่วยงานของรัฐที่ใกล้ที่สุดค่ะ ข้อมูลส่วนที่เปิดเผยต่อประชาชนนี้ สามารถยื่นคำขอให้คัดสำเนา รวมทั้งรับรองสำเนาได้อีกด้วย และแน่นอนค่ะ ว่าต้องมีค่าธรรมเนียมขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานจะกำหนดค่ะ
ค่ะ เราก็ดำเนินรายการเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เรามาผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะ เข้าสู่รายการช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาพูดกันต่อถึงหลักการปฏิบัติ เมื่อยื่นคำขอแล้วไม่ได้รับการพิจารณานะคะ
ค่ะ แบ่งเป็นสามขั้นตอนง่ายๆนะคะ โดยขั้นแรกให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะโดยการทำเป็นหนังสือหรือปากเปล่า ขั้นที่สอง หากมีปัญหาระดับเจ้าหน้าที่ให้ขอพบกับผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานนั้นๆ และขั้นตอนสุดท้าย หากปฏิบัติตามทั้งสองขั้นแล้วไม่ได้ผล ให้ทำหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการค่ะ โดยมีหนังสือส่งถึงประธานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับสาระทางกฎหมายที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับวันนี้เวลารายการก็หมดลงแล้ว ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่คอยติดตามรายการ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ให้การสนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านมาโดยตลอด อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกคืนวันเสาร์ เวลาประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ